ก็จะฝากถึงเยาวชนนะครับที่ ยังไม่พร้อมนะครับที่จะมีบุตรมีครรภ์นะครับเราไม่ได้โทษพ่อแม่ว่าพ่อแม่ ไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วทำให้เราต้อง เกเรมันอยู่ที่ตัวเราเองมันอยู่ที่ตัวเราเอง
มันอยู่ที่ตัวเราเอง
ทำร่างกายนะครับ หลังจากซ้อมเสร็จนี่หลังจากซ้อมฟิตซ้อมเรียบร้อยแล้วนะครับ ฟ้าวันใหม่วันนี้ วันอาทิตย์ เตะเป้าเรียบร้อยปั้มเรียบร้อย นะครับ กำลังจะไปวิ่ง ทำร่างกาย ฝาก เอ้ยกักโก้ลงมือกู นะครับวิ่งลักลูกยางนะครับ ฟ้าวันใหม่ บรรยากาศยามเย็นนะครับกับ ค่ายมวย13เหรียญ สมาชิกท่านไหนนะครับมาเที่ยวเล่น ได้นะครับมีพื้นที่วิ่งมีพื้นที่ออกกำลังกาย ไม่มีรถนะครับ มันเป็นพื้นที่ ส่วนบุคคลนะครับ นั่นรถจะอยู่อีกเส้นหนึ่งข้างนอกนะครับนักมวยก็วิ่งสบายในนี้นะครับ วันนี้วันอาทิตย์นะครับวันสบายสบายเข้ามาพบปะสังสรรค์กันนะครับ พูดคุยกัน เล็กน้อยนะครับเดี๋ยววันไหนว่างๆ ผมจะทำการไลฟ์สดนะครับไลฟ์สดทาง YouTube นะครับดูไลฟ์สดทาง YouTube ให้ ได้ดูกัน การซ้อมมวยนะครับของค่าย พยักนะครับของมวยพยัก ฟ้าวันใหม่นะครับ อย่าลืมกด ติดตามนะครับกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามเชียร์ นะครับเป็นกำลังใจให้กับ ฟ้าวันใหม่กันด้วยนะครับแล้วก็ อีกครั้งหนึ่งนะครับว่าจะพิสูจน์ตัวไปเองข้ามไปได้หรือเปล่านะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับท่านสมาชิกช่อง Boxing Thailand ทุกท่านนะครับ หรือว่าเราได้ โอกาสนะครับโอกาสที่ดีนะครับที่ได้ไปกับ น้ำพุ บูตาเนชั่นนะครับ หรือว่าช่างนุ่นศรีสะเกษนะครับ เป็นบทพิสูจน์ ให้กับ ทีมงานของ13เหรียญด้วยนะครับ แล้วก็เป็นบทพิสูจน์ที่สำคัญของฟ้าวันใหม่ ว่าจะ ข้ามขั้นข้ามชั้น ได้หรือเปล่านะครับ วันที่5นี้รู้เรื่องนะครับเหลือ ไม่กี่วันนะครับ ต่อยเป็นคู่แรกนะครับถ่ายทอดสด ทางช่อง True4U นะครับมวยมันวันศุกร์นะครับคู่แรกเลยนะครับสำหรับ ฟ้าวันใหม่นะครับกับน้ำพุช่างนุ่นศรีสะเกษนะครับหรือบูสถานีชั่นนะครับ วันศุกร์ที่5 มีนาคม 2564 เปิดหัว รายการมวยมันวันศุกร์ ถ่ายทอดทางช่อง True4U นะครับและหลังจากนั้นก็ถ่ายทอดทาง ช่อง 5 นะครับช่อง 5 มีช่อง True4U 4 คู่นะครับหลังจากนั้นก็ ถ่ายทอดทางช่อง 5 นะครับ ก็ชมฟรีกันอยู่ที่บ้านนะครับเพราะว่าเนื่องจากจัด ระบบปิดอยู่นะครับของ เพิ่งจะเปิด มาช่วงโควิดนะครับสำหรับศึกเพชรยินดีนะครับก็มีวันที่ 4คู่มวยผมคลับคล้ายคลับคลานะแต่มีศิษย์เก่า นะครับศิษย์เก่าผมต่อยด้วยนะครับ ไข่ป่า13เหรียญรีสอร์ทนะครับวันที่ 4แล้วก็วันที่ 5ศิษย์ปัจจุบันตอนวันที่ 5วันที่ 4ศิษย์เก่า ไข่ป่า ที่ 5ติดปัจจุบัน ก็อย่าลืมฝากติดตามเชียร์กันนะครับ นี่ครับหลังจาก เคร่งเครียดเรื่องซ้อมนะครับแล้วก็ปล่อยให้เด็กมัน คลายเครียดกันนะครับเล่นสนุกสนานนะครับ มีกิจกรรมเล่นสนุกสนานกัน ยังไง ได้ทีนึงด้วยเฮ้ย กูว่าแล้วทำไมพวกมึงมาเป็นนักมวย พวกมึงเตะกันไม่เป็นไงถ้ามึงเตะตะกร้อเป็นมึงไปเป็นนักตะกร้อหมดแล้วแหละ
มา
เตะตะกร้อเลย
ไม่แปลกเลยว่าทำไมพวกมึงมาเป็นนักมวยกัน
เยอะเลยพี่จะตั้งให้ดู
นะ ระวังนะลูกขาดก็อย่าไปเล่นนะ นี่นะครับ ชูเผาเจอหนักแน่มึงอะรอบนี้ฟ้าวันใหม่ น้ำพุ บูตาเนชั่นเป็นไง
เป็นมวยแข็งแกร่งครับผม
แข็งแกร่งนะเราแข็งแรงกว่าเราแข็งแรงดูในตัวนะครับนี่นะครับ
ครับ ก็ดีขึ้นกับไฟที่แล้วครับ
ดีขึ้น
ครับ
กี่เปอร์เซ็นต์แล้วตอนนี้
ประมาณ 70-80 ครับ
มัน70-80%แล้วนะครับ
ครับ
นี่รอเชียร์นะครับต่อยออก
จะให้100คงไม่100ครับผม
ทำไมเหลืออีกตั้งหลายวัน ต้องเกิน 100
มัน <laughs> ครับไม่รู้ว่าซ้อมดีครับแต่ไม่รู้ว่าระบบหายใจผมมัน
ไหวอยู่แล้ว
จะคงที่หรือเปล่า
เจอของดีเจอของแข็งด้วยเนาะ
แต่ครับแต่ซ้อมดีครับซ้อมดีมากครับ
เจอของแข็ง เราต้องข้ามไปได้ ใช่ไหม
ครับ
เราไม่ข้ามขั้นเราชนะไฟนี้แล้วก็ ถือว่า พิสูจน์ตัวเองอีกไฟหนึ่ง
ครับ
เนาะ
ก็ ซ้อมตั้งใจซ้อมเต็มที่ครับแล้วก็อยากจะพิสูจน์ตัวเองแล้วก็ มีปัญหาเรื่องระบบหายใจเพราะว่าผมเมื่อก่อนนี้ก็ เป็นเด็กวัยรุ่นคนหนึ่งที่ติดยาเสพติดแล้วผมก็
แต่ตอนนี้ดีขึ้นเยอะ
ตอนนี้ก็เลิกครับเลิกได้แล้วก็
เลิก นี่นะครับตัวอย่างที่ดี
กลับเข้ามาอยู่ในเส้นทางนักมวยนะครับก็จะฝากถึงเยาวชนนะครับที่ ยังไม่พร้อมนะครับที่จะมีบุตรมีครรภ์นะครับมีลูกนะครับพูดตรงๆเพราะว่าเราไม่ได้โทษพ่อแม่ว่าพ่อแม่ ไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วทำให้เราต้อง เกเรมันอยู่ที่ตัวเราเองแต่ก็มันมีส่วนที่จะ มันมีส่วนเกี่ยวข้องครับผมเพราะว่าถ้าพ่อแม่เรา ไม่ได้อยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยครับเพราะว่าเด็กมันจะ มีปัญหานะครับผมก็อยากจะพูดถึงตรงนี้นะครับก็ ฝากไว้นะครับก็ ถ้าพลาดไปแล้วมันก็น้อยนะครับก็เห็นกันอยู่นะครับเป็นข่าวเป็นคราวนะครับเยอะแยะนะครับ ก็
นี่นะครับ
ครับฝาก ไว้ครับผม
บทเรียนจริงๆเลยนะครับบทเรียนประสบด้วยตัวเองนะครับสามารถสอนเยาวชนได้
ครับ ก็ขอพูดตรงนี้ว่าเมื่อก่อนนี้ผมติดยาเสพติดนะครับเสพยาบ้านะครับผมขอพูดนะครับเพราะว่า วันละ
นี่นะครับ
5 เม็ดถึง10 เม็ดนะครับดูฟันผมนะครับ
นี่
นี่ครับ
ฟันไทยโดยตรงเลยนะครับนี่
ครับ3 ปีเต็มๆครับตั้งแต่อายุ14เองครับผม พ่อแม่ผมแยกทางกันตั้งแต่ผมอายุ 7-8 ขวบครับ มันก็
แต่ก็หลักๆก็เป็นที่เราด้วยแหละนะ
ถ้าเกิดดีถ้าเกิดเด็กดีเขาก็คงไปโรงเรียนแต่มันน้อยอะครับเพราะพ่อแม่แยกทางกันมันจะน้อยครับเพราะว่า
แต่เป็นที่ตัวเรา
ครับ
เยอะที่สุดนะเป็นที่ตัวเราแต่ตัวเราก็ยังรู้ว่าอะไรผิดอะไรถูกก่อนเวลาแล้วก็ปรับปรุงแก้ไขแล้วก็ยังกลับมาได้ยังไม่ตาย
ครับเป็นที่ตัวเราครับ ครับผม ครับ
มันไม่ตายสำหรับคนที่คิดจะเริ่มกลับตัวนะเริ่มต้นใหม่ของชีวิต
ก็ ครับ ก็ได้โอกาสจากเสี่ยโบ๊ทครับผมที่ให้โอกาสผมครับผมก็จะทำให้เต็มที่ครับผม
นี่นะครับ นี่นะครับ
แล้วก็จะไม่กลับไปเกเรครับไม่กลับไปแล้วครับผม
ยังไงก็ต้องเป็นมวยเงินแสนเงินล้านแน่นอน
ครับผม
นี่นะครับ
จะค่อยๆทำหน้าที่ให้ดีที่สุดเรื่อยๆครับ
แล้วก็ในที่สุดคือว่า วันที่5นี้คือถ่ายทอดทางช่อง 2for You
ใช่ครับผม True for You ครับ
อันนี้คือตั้งใจสุดๆเหมือนกันว่ายังไงก็ต้องเอาชัยชนะมาฝากสมาชิกให้ได้
ตั้งใจมากครับ ครับ ครับแล้วชกออกโทรทัศน์เป็นครั้งแรกครับผม
และ ครั้ง
ครั้ง
อ๋อไม่เคยออกทีวีใช่ไหม
ไม่เคยครับไม่เคย
นี่ครั้งแรกในชีวิตด้วยนะครับครั้งแรกของการชีวิตนักมวยเลยนะครับออกทีวี
ครับผมครับ ครับ
ของฟ้าวันใหม่นะครับก็ฝากสมาชิกนะครับช่วยเป็นแรงเชียร์แรงใจ ส่งถึงการหน้าจอทีวีนะครับทุกท่านของวันศุกร์ที่5มีนาคมนะครับกับฟ้าวันใหม่พบกับน้ำพุ บลูสตาร์เนชั่นนะครับหรือช่างนุ่นศรีสะเกษนะครับฝากด้วยแล้วกันนะครับกับนี่นะครับฟ้าวันใหม่เด็ก ที่ยังกลับตัวได้รู้อะไรผิดอะไรถูกนะครับเราก็ต้องให้อภัยแล้วก็ต้อง ส่งเสริมนะครับในทางที่ดีต่อไปนะครับเด็กคนนี้จะเป็นนักมวยเงินแสนเงินล้านให้กับ ท่านสมาชิกได้ดูกันแน่นอนนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสวัสดีครับ
ครับ